กราบสวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องเจ๊ณีเทิงแซ่บเทิงนัวนะคะ วันนี้จะพามากินอินทผลัมสดๆจากสวนเลยค่ะ สวนคิดฮอดนะคะ อยู่กุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่นำอินทผลัมสดๆจากสวนมาฝากนะคะ และก็อยากให้ทุกคน ได้เห็นบรรยากาศของสวน ว่า จะเป็นอย่างไร และก็ไปดูรายละเอียดและก็คำแนะนำ จากเจ้าของสวนนะคะ สวนคิดฮอดค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
อัปเดตสวนคึดฮอดนะครับ ชุดนี้คือชุดที่2นะครับล็อตที่2ที่กำลังรอตัด ก็น่าจะตัดได้ภายใน วันสองวันนี้นะครับน่าจะหมด นี่ อันนี้คือเราดูจาก ที่เราไล่ผสมเกสรนะครับมันจะมีอยู่3ล็อต ล็อตแรกก็เรียบร้อยไปแล้วครับอร่อยอร่อยไปแล้ว ต่อไปก็จะไล่ตัดล็อตที่2นะครับไล่ตัดล็อตที่2สวนคึดฮอดครับอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี นะครับ ปีนี้ แปลงนี้มีทั้งหมด50ต้นใหญ่นะครับ ให้ผลผลิตทั้งหมด49ต้น ปลูกแค่ปีเดียวครับปลูกแค่ปีเดียว เอาลงดินแค่ปีเดียว ลงดินแค่ปีเดียว นะครับลงดินแค่ปีเดียว ลงดินแค่ปีเดียว แถวข้างหน้าเนี้ยไล่ตัดไปเกือบหมดละ นะครับไล่ตัดไปเกือบหมด บางต้นก็ตัดหมดละต้นเนี้ย คือต้นแรกเนี่ย ตัดไปแล้วทั้งหมด6จันปีแรกเอาไว้ไม่เยอะนะครับ เอาไว้สูงสุดก็แค่6จันต่อต้น นะครับปีแรก จะไม่เอาไว้เยอะ ปีหน้าเนี่ยรับรองเลยครับปีหน้า น่าจะได้มากกว่าเดิมเนี่ยอีก อย่างน้อยๆก็ 100% ละครับปีนี้ได้200ปีหน้าก็400น่าจะมี นะครับต้องมีครับไม่ใช่น่าจะมี นะครับ สวนคึดฮอดนะครับตั้งอยู่ริมถนนมิตรภาพขาล่องลงกรุงเทพ อยู่ระหว่างอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี กับอำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานีเหมือนกันนะครับ วิ่งมาจากอุดรอยู่ซ้ายมือนะครับริมถนนมิตรภาพอยู่ซ้ายมือ ครับ แลนด์มาร์ค ก็มีป้ายชัดเจนนะครับมีป้ายชัดเจน ขึ้นป้าย สวนคึดฮอดแล้วก็บ้านเรือนไทยครับ โรงเรือน นะครับ อยู่ริมถนนมิตรภาพครับ ผมเอาต้นอายุ3 ปีมาปลูกลงดินแค่ ปีเดียว นะครับลงดินแค่ปีเดียว ก็เก็บผลผลิตได้แล้ว นะครับ ล็อตนี้เป็นล็อตที่2ล็อตที่3นะครับ รอเก็บก็น่า อาทิตย์นี้ก็น่าจะได้เยอะอยู่ อาทิตย์หน้าไม่น่าจะเหลือละคิดว่า นะครับ อยากชิมต้องรีบจองนะครับอยากชิมต้องรีบจอง ไม่งั้นก็ต้อง รออีกปี ผลผลิตออกปีละ1 ครั้งนะครับ1 ครั้งและอร่อยอยู่แค่เดือนเดียวครับกรกฎาถึงสิงหา หมดแล้วหมดเลย นะครับหมดแล้วหมดเลย ต้องรออีกชุดเล็กอีก200 ต้นก็ ปี67ครับปี67ก็จะได้กันครบ วันนี้เช้านี้สรุปแค่นี้ก่อนนะครับ
นี่ค่ะ อินทผลัมสดสดจากสวน หน้าตาจะประมาณนี้ พี่น้องคะสดอีหลีนะคะ สดมากๆ สดโดยตรงมาจากสวนเลย นี่ค่ะ สดปะคะ สดมากๆเลยเพีย พี่น้องคะเพีย สดจากสวน รสชาติกรอบหวาน กรอบกรอบกรอบ ดีใจหลายพี่น้อง ที่ได้กินอินทผลัมสดๆ ทุกปีสิได้กินแบบเหี่ยวๆ แม่เขาเจ้าเอามาฝาก หวานกรอบ หวานกรอบจริงๆ นะคะ ส่วนรายละเอียดของอินทผลัมที่ได้มาจากสวนคิดฮอด ทุกคนก็คงจะได้เห็นคลิปจากเจ้าของสวนแล้วนะคะ ว่าเพิ่นว่าจังใดนะคะ เนาะค่ะเนาะ ก็ถ้าผู้ใดสนใจก็ ทักหรือสอบถามมาทางช่องของเจ๊ณีได้นะคะ ก็คงจะรู้จักเจ้าของสวนเพิ่นก็ได้แนะนำแล้วนะคะว่า มาจากไสปลูกอยู่ไสเนาะค่ะเนาะ จะบอกอีกทีนึงก็คือ สวนเพิ่นอยู่กุมภวาปีนะคะ จังหวัดอุดรธานี ชื่อสวนของเพิ่นก็คือสวนคิดฮอด ชื่อสวนเพราะมากเลย ชื่อสวนนะคะ บรรยากาศของสวนก็ได้เห็นแล้วเนาะค่ะเนาะ แบบเป็นธรรมชาติมากมาย ถ้าพี่น้องสนใจหรือว่าพี่น้องทางอีสาน ได้ผ่านถนนมิตรภาพ ทางขาเข้ากรุงเทพนะคะ อย่างที่เจ้าของสวนเพิ่นได้บอกไว้แล้วนะคะว่า ขาเข้ามาทางกรุงเทพให้สังเกต ก็ลองแวะไปชมสวนเพิ่นได้นะคะนะ แต่ปีนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะ ถ้าใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ สอบถามมาได้ คือ ปีหนึ่งออกครั้งหนึ่งเพีย ก็เป็นบุญของเจ๊ณีเด้อค่ะ เด้อได้ชิมรสชาติสดๆ จากสวน สดอีหลีนะพี่น้องเพีย สะออน ออนซอนไหม ดีใจที่ได้กินแบบสดๆ จากสวน คือก็ สดอีหลี สุดยอดความกรอบ สุดยอดความกรอบ กินแล้วหยุดไม่ได้ คลิปนี้ก็ ขอขอบคุณเจ้าของสวนคิดฮอดด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่นำอินทผลัมมาให้ได้ชิมกันวันนี้นะคะ และที่สำคัญขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปจนจบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้อยๆ ของเจ๊ณีเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ได้ทำคลิปดีๆ ออกมาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ก่อนจะจากไปมื้อนี้กะคือเก่าคือเดิมค่ะ ฮักแฮงแพงหลาย สวัสดีค่ะ